คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของสามเหลี่ยมนำโชคสามเหลี่ยมนำโชคงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสามเหลี่ยมนำโชคให้เลขสามกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมันก็จะมีสามศูนย์ สามสอง สามเจ็ดถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสามเหลี่ยมนำโชคให้ ห้าหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้ห้าหนึ่งออกห้าหนึ่งถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้สามเหลี่ยมนำโชคอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนก็ตนแหล่งเซียนงวดประจำที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแหล่งเซียนให้เลขสองเลขสามเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมันจะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ดถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหล่งเซียนให้ห้าหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกเก้าห้าหนึ่งให้ห้าหนึ่งออกห้าหนึ่งถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้แหล่งเซียนอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนก็ตอนลูกไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกลูกไทยให้เลขห้ากับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ดชุดสามตัวให้หนึ่งห้าศูนย์ หกห้าสาม สี่ห้าเจ็ดถ้าเลขสามมันก็จะมีศูนย์ สาม สอง สาม ห้า สาม แปด สามสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลูกไทยให้ห้าหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกเก้าห้าหนึ่งให้ห้าหนึ่งออกห้าหนึ่งถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้ลูกไทยจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ต่ออ่างชัยนาทงวดประจำที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่างชัยนาทให้เลขสองเลขสามเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมันจะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปดถ้าเลขสามมันก็จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามแปดถ้าเลขสี่มันก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดชุดสามตัวให้แปดสองสาม สี่สามหนึ่ง หกสี่ห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอ่างชัยนาทให้ห้าหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกเก้าห้าหนึ่งให้ห้าหนึ่งออกห้าหนึ่งถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อ่างชัยนาทอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็จิตรกรงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จิตรกรให้เลขสอง เลขห้า เลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันจะมี สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เก้า แปด ศูนย์ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจิตรกรให้ หนึ่ง ห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้ หนึ่งห้า ออก ห้าหนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้จิตรกรอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็จะเก่งตลอด สี่สิบ ปีงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก่งตลอด สี่สิบ ปีให้เลขสอง เลขสาม เลขแปด ชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมันจะมี สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เก้า ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ชุดสามตัวให้ เก้า สอง สาม หนึ่ง สอง หก สี่ แปด หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเก่งตลอด สี่สิบ ปีให้ หนึ่ง ห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้ หนึ่งห้า ออก ห้าหนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เก่งตลอด สี่สิบ ปียังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็พญาดงชมแดงงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พญาดงชมแดงให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง แปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด และอีกชุดหนึ่งให้เลขหนึ่ง เลขสาม เลขหก เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขหกมันก็จะมี หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญาดงชมแดงให้ หนึ่ง ห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้า ห้า หนึ่ง ให้ หนึ่ง ห้า ออก ห้า หนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้พญาดงชมแดงอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็แต่อุดเชียงใหม่งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุดเชียงใหม่ให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสอง เลขสาม เลขห้า เลขเก้า และอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอุดเชียงใหม่ให้ หนึ่ง ห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้า ห้า หนึ่ง ให้ หนึ่ง ห้า ออก ห้า หนึ่ง ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้อุดเชียงใหม่จะจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็ด่วนเก้าเก้าแม่กองงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกด่วนเก้าเก้าแม่กองให้สองชุดชุดแรกให้เลขศูนย์กับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ หกถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปด สอง แปด หกชุดสามตัวให้ หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หก สาม แปด สองและอีกชุดหนึ่งให้เลขสองกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมันจะมีสอง ศูนย์ สอง ห้าถ้าเลขเก้ามันก็จะมีเก้า ศูนย์ เก้า ห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาด่วนเก้าเก้าแม่กองให้สามหกผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกหกสามให้สามหกออกหกสามถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ด่วนเก้าเก้าแม่กองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ติดตำราเรียงเบอร์งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกตำราเรียงเบอร์ให้สองชุดชุดแรกให้เลขห้ากับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ดถ้าเลขแปดมันก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ดและอีกชุดหนึ่งให้เลขสองกับเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมันจะมีสองสี่ สองห้า สองเจ็ด ถ้าเลขสามมันก็จะมีสามสี่ สามห้า สามเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำราเรียงเบอร์ให้หนึ่งเก้ากับห้าเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกเก้าห้าหนึ่งให้หนึ่งเก้ากับห้าเก้า หนึ่งเก้ากับห้าเก้าเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่าวันนี้ตำราเรียงเบอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ต้องโหนสายทานงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกโหนสายทานให้เลขสองเลขสามเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมันจะมีสองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองศูนย์ถ้าเลขสามมันก็จะมีสามหนึ่ง สามหกถ้าเลขห้ามันก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้ห้าเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งออกเก้าห้าหนึ่งให้ห้าเก้า ห้าเก้าเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่าคนนี้โหนสายทานจะจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็กระต่ายบนล่างงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกระต่ายบนล่างให้เลขสองกับเลขห้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมันก็จะมีสอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สองถ้าเลขห้ามันก็จะมีศูนย์ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 แปด ห้า เก้า ห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายบนล่างให้หนึ่งเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งออกเก้าห้าหนึ่งให้หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่าวันนี้กระต่ายบนล่างยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็แต่อาจารย์ชนะเลิศงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ชนะเลิศให้สองชุด ชุดแรกให้เลขหก เลขสอง เลขหนึ่ง ชุดสามตัวให้ เก้า สอง ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สอง หก สาม สอง แปด และอีกชุดหนึ่งให้เลขสาม เลขสอง เลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ชนะเลิศให้เลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์ชนะเลิศจึงจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็แต่ปอประสาททองงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปอประสาททองให้เลขสองกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมันจะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ด ชุดสามตัวให้ หก สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด เจ็ด สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาปอประสาททองให้เลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่ที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ปอประสาททองอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็แต่จักรวาลโชคงวดประจำที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จักรวาลโชคให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสองกับเลขแปดชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เก้า ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เก้า ชุดสามตัวให้ สอง แปด เก้า และอีกชุดหนึ่งให้เลขสอง เลขสาม เลขห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันก็จะมี สอง ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด ถ้าเลขห้ามันก็จะมี ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจักรวาลโชคให้เลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้จักรวาลโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตุรวยทั่วไทยออนไลน์งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยทั่วไทยออนไลน์ให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขเจ็ด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขศูนย์มันก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ถ้าเลขหนึ่งมันก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ถ้าเลขสองมันจะมี สอง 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 สาม สอง ห้า สอง หก ถ้าเลขเจ็ดมันก็จะมี เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั่วไทยออนไลน์ให้เลขหนึ่งกับเลขห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่งกับเลขห้าเลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยเลขห้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยทั่วไทยออนไลน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ตบารมีเจ้าพ่องวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บารมีเจ้าพ่อให้เลขสอง เลขสี่ เลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันจะมี สองศูนย์ สองสาม สองเก้า ถ้าเลขสี่มันก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เก้า ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปดศูนย์ แปดสาม แปดเก้า ชุดสามตัวให้ เจ็ดสองศูนย์ หกสี่สาม ห้าแปดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบารมีเจ้าพ่อให้เลขหนึ่งกับเลขห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่งกับเลขห้า เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยเลขห้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่างวดนี้บารมีเจ้าพ่ออยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ตัวเลขวิ่งมือหนักงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขวิ่งมือหนักให้เลขห้า เลขสาม เลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าเจ็ด ชุดสามตัวให้ สี่ห้าสอง แปดห้าเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งมือหนักให้เลขหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้เลขวิ่งมือหนักอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็แต่สุภาพบุรุษงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุภาพบุรุษให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสองกับเลขแปดชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันจะมี สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเก้า ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก แปดเก้า และอีกชุดหนึ่งให้เลขสี่กับเลขห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสี่มันก็จะมี สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด ถ้าเลขห้ามันก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุภาพบุรุษให้เลขหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าคนนี้สุภาพบุรุษยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็เติดอาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสองกับเลขห้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันก็จะมี สองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด ถ้าเลขห้ามันก็จะมี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด และอีกชุดหนึ่งให้เลขสามกับเลขเก้า ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสามมันก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามแปด ถ้าเลขเก้ามันก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้เลขหนึ่ง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่าคนนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็ติดดาวมงคลงวดประจำที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวมงคลให้เลขสอง เลขสาม เลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมันจะมี สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด ถ้าเลขสามมันก็จะมี สาม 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 หก สาม เจ็ด ถ้าเลขแปดมันก็จะมี แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้เลขหนึ่งกับเลขห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก เก้าห้าหนึ่ง ให้เลขหนึ่งกับเลขห้า เลขหนึ่งเข้าหลักหน่วยเลขห้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ดาวมงคลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็จะกระต่ายดำงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระต่ายดำให้เลขห้าตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้กระต่ายดำจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็จะรวยทั้งประเทศงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวยทั้งประเทศให้เลขห้าตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเก้า ชุดสามตัวให้ เจ็ดห้าศูนย์ สี่ห้าเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้รวยทั้งประเทศจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็จะซื่อกงงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซื่อกงให้เลขห้าตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซื่อกงจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็จะซัดจือเถลางวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซัดจือเถลาให้เลขห้าตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ ห้าหนึ่ง ห้าหก ชุดสามตัวให้ สามห้าหก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้ซัดจือเถลาจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน หนึ่ง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า หก ศูนย์ หก ชุดทอง เก้า ห้า หก ศูนย์ ห้า หก สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ